สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเราอยู่ ใน ที่ที่แห่งหนึ่งที่มีแต่สระ ที่ไม่เป็นรูปเป็นร่างครับมาแต่งสระ ทำการเกษตรครับ ปลูกต้นทุเรียนต้นใหญ่ๆ ให้ชาวอำเภอบ้านกรวดได้กินกันครับ อันนี้เริ่มขุดสระแล้วลึกประมาณ สิบเมตร ต้องสูบน้ำออกด้วยครับ แต่ไม่รู้จะเอาดินไปเทไหน เดี๋ยวได้น่าจะได้เทแถวๆนี้แหละ เจ้าของเขาบอกว่าเอาดินให้ ให้ออกไปเยอะๆก่อน วันนี้เราเปลี่ยนฟันใหม่ครับเจ้าฟันปีศาจเราติดใจเลยครับ แหลมเปียบเลยอะ แหลมมาก เป็นดินดานครับ เมื่อวานฝนตกแรงมากโซนอำเภอบ้านกรวดครับทำงานไม่ได้วันนี้ แดดออกนิดหน่อยแล้วก็เริ่ม ทำงานกันครับ กินอย่างแซม หมูป่ะคือว่าแบ่งพี่มิมกินนะ ให้ให้แบบเสียดายวะ ให้แบบเสียดายอ่ะ <laughs> เออ แซม แซม เอารถไถวะ เดี๋ยวต้องไปเอารถไถวิ่งวันนี้วิ่งสามคันกันครับ